ครั้งก่อนหลบหน้าพี่ไปได้ คิดว่าครั้งนี้พี่จะยอมเหรอ <laughs> ว่าไง เจอมันแล้วใช่ไหม
มาได้ยังไง
ไอ้ทีรัตมันไปคนเดียวใช่ปะ ดี งั้นรอให้มันอยู่คนเดียวแล้วค่อยจัดการ เอาให้น่วมเลยนุ้ย แต่อย่าให้ถึงตายก็พอ <laughs>
พี่วัดจะทำอะไรคะ
มาแล้วอ่ะนัทคือ พี่ว่าพี่จะพานัทไปดูแหวนนะ
ฉันถามว่าจะทำอะไรคุณที
พี่จะไปทำอะไรมันให้นัทเข้าใจพี่ผิดทำไมอะ ขนาดพี่ยังไม่ทำอะไรเนี่ยนัทยังเย็นชาใส่พี่ขนาดนี้เลย
โกหก คนอย่างแกมันไม่เคยเปลี่ยนไปจริงๆ
นัทจะไปไหนจะไปหาไอทีใช่ไหมพี่ไม่ให้ไปนะนัทนี่
ไป ฉันบอกให้ไปอีก
มานี่
ไป
นัท
ทำไมคุณทีไม่รับนะ ฮัลโหลค่ะคุณสัญชัย ณัชชานะคะพอดีว่าติดต่อคุณทีไม่ได้ตอนนี้คุณทีอยู่ที่ไหนคะ
ไอทีไปที่ไซต์งานนะครับ คุณณชามีอะไรหรือเปล่าครับ
ที่ไซต์งานไหนคะ คือตอนนี้คุณทีอยู่ในอันตรายค่ะ คุณสัญชัยรีบไปช่วยเลยนะคะนัทกำลังไปค่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย เก่งนักเหรอมึง แดกมีดทั้งหน่อยเป็นไงฮะ
พี่เมิน พี่เมินระวัง พี่เมินระวัง อย่าทำอะไรคุณทีนะ
ถ้าอยากกินลูกปืนก็เอาดิวะ
เฮ้ย เว้ย
เป็นอะไรไหมจ๊ะ
ไอทีไหวไหมไอที เดี๋ยวฉันพาแกไปโรงพยาบาลนะเว้ย
ฉันไม่เป็นไร
คุณบาดเจ็บนะคุณอาชา
แค่นี้ฉันทนได้ค่ะ
จะทนได้ไงล่ะ ไอ้ชัย พาคุณณชาไปโรงพยาบาลหน่อย เดี๋ยวฉันจะโทรบอกคุณวิสาร
อย่านะจ๊ะ ถ้าพ่อรู้ ต้องเป็นเรื่องแน่ๆ คุณแน่ใจนะคะ ว่าคุณไม่เอาผิดพี่วัดฉันเป็นพยานให้คุณได้นะคะ
ไม่ดีกว่า ก็คงเหมือนที่คุณบอก ถ้าผมเอาเรื่องก็คงเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็คงเข้าหน้าคุณวิสารไม่ติด เพราะไปแจ้งข้อกล่าวหาว่าที่ลูกเขยเขา ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เขาต้องได้รับกรรมที่เขาก่อไว้
กลัวว่ากว่าจะถึงตอนนั้นคุณจะเป็นอะไรไปซะก่อนนะสิคะ
ถ้าผมจะเป็นอะไรเพราะคู่มั่นคุณ ผมก็ถือว่าผมชดใช้กรรมเก่าแล้วกัน ตอนนั้นคุณเรียกผมว่าอะไร
ตอนไหนเหรอคะ
ก็ตอนที่คุณวิ่งมาขวางผมนะ
โยมห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าโยมคือแพรทอง ถ้าโยมได้บอกใครออกไป ร่างนี้จะหมดอายุไขในทันที
ตอนนั้นฉันตกใจนะคะฉันจำไม่ได้ว่าพูดอะไรออกไป คุณทีมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรอะ ผมคงหูฝาดไป
ขอบคุณนะคะที่ทำแผลให้ฉัน
ถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณก็กลับไปได้แล้ว และอย่าเอาตัวมาเสี่ยงแบบนี้อีก ผมไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร โดยเฉพาะคนอย่างคุณ
เดี๋ยวก่อนครับคุณณชา จะกลับแล้วเหรอครับ
ค่ะ เหมือนว่าคุณทีจะอึดอัดที่ฉันอยู่ด้วยนะคะ
อย่าไปถือสายทีมาเลยนะครับ ก็เป็นธรรมดาที่มันจะอึดอัด คุณณชาเนี่ยเล่นหน้าตาเหมือนคุณแพรแฟนมาขนาดนี้ เหมือนมากๆเลยนะครับ
ถึงจะเหมือนแค่ไหน แต่ก็ทำให้คุณทีรู้สึกดีไม่ได้หรอกค่ะ
อาจจะเพราะว่าแฟนมันหายตัวไปมันก็เลยหงุดหงิดนะครับ ยิ่งเห็นคุณณชามันก็ยิ่งคิดถึงคุณแพร ให้เวลามาอีกสักนิดนะครับ ผมรับรู้ได้นะครับว่าคุณณชาเนี่ยจิตใจดี แล้วก็มีความหวังดีให้กับไอทีมัน
ขอบคุณนะคะคุณสัญชัย ที่มาช่วยฉันกับคุณที คือ ฉันขอเสียมารยาทสักนิดนึงนะคะ เหมือนฉันเคยได้ยินว่า คุณสัญชัยเคยไปที่บ่อนพิวัตร
ใช่ครับ ถ้าคุณวัดฝากมาชวนให้ผมกลับไปเนี่ยคือผมฝาก
เปล่านะคะ ฉันแค่จะบอกคุณว่าคุณสามารถเอาผิดคนที่ทำให้ชีวิตคุณพังได้นะคะ คนคนนั้นจะต้องได้รับโทษที่ทำกับคนอื่นไว้ จะได้ไม่ต้องมีใครเจ็บปวดจากการเป็นหนี้เพราะการพนันอีก
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม เธอไร้เธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกาย